กับสบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำๆพี่น้อง ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆเนาะ เฮาอยู่ ป่าคือเก่าพี่น้องหาเห็ด หาเห็ดคือเก่าพี่น้องช่วงนี้เห็ดออกกำลังออก บ่ได้อยู่เนาะหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง ขอเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อหาเห็ด พอแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งพี่น้องมานมานพี่น้อง สองดอกพี่น้อง เขาเจ้ากายไปเมื่อเมื่อกี้นี่เขาบ่เห็นพี่น้องพี่น้อง เขามานำลังเขา ได้ก็หาก็ได้สองดอกพี่น้อง มีดไปทางไหนบ้าน ถือมีดไปนำพี่น้องพอได้ หาเขียดเนาะ ไปรุ่นไปชมนำกันพี่น้อง เราต้องคอยหานะพี่น้องเนาะ พุ่มไม้นี่พี่น้อง เขาเจ้าเอาบ่หมดพี่น้องเอ้ย เหลือให้เฮาคือกันเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ขนาด อ่าตัว เห็ดผึ่ง มันมันพี่น้องมันมัน ก็ได้สามดอกพี่น้อง ไปแล้ว ออกติดติดกันเลยพี่น้องไอ้นี่พี่น้องนี่ ดอกใหญ่เตอะเลยพี่น้องเอ้ยใส่พี่น้องเบิ่งก่อน หาเทน่าเฮาเองพี่น้อง นี่พี่น้อง สี่ดอกแล้วพี่น้องเอ้ย สี่ดอกแล้ว บ่ต้องไปไกลดอกเนาะพี่น้องหาเทใกล้ก็ได้เพื่อน พอแล้วพี่น้องไอ้พอแล้ว นี่พี่น้อง อือหือ ออกใกล้ๆเลยนี่พี่น้อง มันมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย หาซอยบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อมาคนเดียวนี่ คำเติบเลยพี่น้องเอ้ย น้อยพอแล้ว มันหกพี่น้องเอ้ยมันออกหกโพด เพิ่นบ่เห็น แต่บ่าวผู้ไทยเห็นพี่น้องนี่ เห็ดผึ่งพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ คือเก่าพี่น้องนี่ ออกเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย ได้หกดอกเลยพี่น้องนี่ มาเขาเดียวนี่ พอเห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง จะไม่อยากเถาเลยพี่น้องเห็ด ออกลายมือเลย ค่ำเติบเลยพี่น้อง ยังมาพอแข่งอยู่พี่น้องนี่ หาโมงย้อนหาโมงเลย แต่ก็เมื่อแล้วป่าน จากสิพ่อแกงแล้วบ่พ่อแกงเนาะพี่น้อง มาลุ้นมาส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำจะได้มาพี่น้อง เฮ็ดก็ พอจูบมันพี่น้อง นี่ ดอกจูบงามๆเลย ออกใกล้ๆกันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่หนี้จาก กันไปได้ดอกเห็ดมันออกแต่เราบ่ค่อยเห็นเนาะ ใบไม้ลาย อือพอเลยพี่น้องพอเลย ดอกใหญ่เลย อืมพี่น้อง ดอกใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย นี่พี่น้อง เริ่มมานแล้วพี่น้องเริ่มมานแล้ว มันสีดำๆบ่ค่อยเห็นมันปานใด พอเลยพี่น้องดอกใหญ่เลยบัด ดอกใหญ่มาแล้วเท่อเลยบัด อืมอยู่ในเงาไม้นี่พี่น้อง ดอกใหญ่แท้ อ้าโธ่ พี่น้องป๊าด ปวดโพพี่น้อง ดอกเดียวก็จนพอแกงเลย เห็ดขมพี่น้องเห็ดซากระตูนมากิน ห้องเศร้าเนี่ยบ่ได้มาตอนนี้มันเน่าหมดเห็ด เอาไปหม้องอื่น พอเลยพี่น้องเห็ดผึ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดผึ่ง บ่มีเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งก็มันอยากเถาเลย นี่พี่น้อง ดอกเดียวถูกบ่ ออกหน่อยแท้ ดอกเดียวพี่น้อง บ่เห็นเนาะพี่น้อง ใส่หมดแล้วนี่ พ่อเห็ดผึ่งขาวพี่น้องบาดนี้ หลังจากเฮาเห็ดผึ่งแดงๆเฮาผึ่งขาวพี่น้องต่อ เห็ดคมบ่แม่นเห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดโคม จูมเพิ่นพี่น้องนี่ เอาเรียกมาแวบๆทางใดแล้วบ้าน โอ้ เห็ดผึ่งพี่น้อง อืม เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง ดอกเจ็ดเข่าเลยพี่น้อง ดอกบ่ค่อยมีจูบไปได้ดอกอยากเฒ่าเลย ออกลายมือเลยเขาบ่ได้มาหาท่าน เห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง มีแต่เห็ดผึ่งอย่างเดียวนะพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เห็ดละโงกน้ำหมู่ดอก เกี่ยวไปเกี่ยวมาแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้หาแท่ใดหรอกหาแท่หน้า น่าจะของเอง พอเลยพี่น้อง มาพอเห็ดไข่ละโงกพี่น้องเอ้ย มันมันพี่น้องนี่ อ่าตัวสองไข่ ขาวจนพูนเลยพี่น้อง โด่งดีกันพี่น้องเอ้ย โอ้คือว่าสิบ่ได้เห็ดละโงกไข่ จังหวะพอดีเลยพี่น้อง กำลังไข่ หมูไปใช้ได้หมูมัน มีสองไข่นี่บ่เนาะพี่น้อง อืมพี่น้อง มาแล้วมาแล้วบัดนี้ เอาเห็ดคมก่อนพี่น้อง โอ้ยบ่เอาเถ่าแห้งเลย อ่าพี่น้องพอเห็ดปุเห็ดละโงกไข่พี่น้องเอ้ย อืมงามแต่บาน งามงามพี่น้องงามงาม พูนพี่น้องเบิ่งชวนเลย จูมกับพี่น้องจูมสองจูมพี่น้องบาน อ่าโธ่ งามงามพี่น้องเอ้ย สองจูม มัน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  ใกล้จะพอแกงแล้วพี่น้องนี่ผลงานของเฮากัน หลายเติบแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่ง ดอกใหญ่พี่น้อง อืม บ่มีหมู่มันเนาะเห็ดกะ ดอกเดียวโคโลเลย อืมพี่น้อง ดอกจนเหี่ยวแล้ว พอเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแปลงยังออกพี่น้องนี่ อืมเปลี่ยนก็ยังมาออกอยู่ อืมหมุนซะ บ่ถึงมัน อืมพี่น้อง มันจะไข่ใหญ่ๆ สามไข่พี่น้อง สามไข่สามไข่ อืมถืออยู่บ่เด้ เฮาก็ สิเมื่อเลย ยังมาเพาะอีกเออเพาะอีกแล้วพี่น้อง สี่ไข่พี่น้อง ยังแปะคือออกแท้แปะก็ยังออก เสย มาครั้งนี้ก็พออีกแล้วพี่น้อง ไข่ จูมตัวนี้กำลังจะเป็นจูมพี่น้อง สองพี่น้องเอ้ย มันแต่อันเดียวเลยพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง เห็นมันเลยไก่พี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพ่อสิบไข่มองเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวลายเลยมองนี่ ถ้ามาเฮาบ่มาพ่อมืออื่นพอดีงาม โยมหุ่งเลยพี่น้องเอ้ย แต่เฮาสิบ่ได้อาจสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่มาพ่อก็ คนอื่นสิได้เนาะ หลายเติบมองนี่ เดี๋ยวพ่อสิบไข่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องพอเลยพี่น้องจุ่มบักใหญ่เลย เห็ดละโงกพี่น้องนี่ มันคักชัดๆป๊าดโตบนดอกใหญ่ตะวัน ดอกเดียวนี่บ่ โอ้พี่น้องอ่าโต โอ้โหพี่น้องหลายเติบพี่น้องนี่ ก็มีดอกเดียวบ่มีไข่บ่ หาหมู่มันก่อนพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง จุ่มบ่ใหญ่ตัวนี้ เหลือเขาเอาของเศร้านี่พี่น้องแตกแต่แล้วก็เจ้าเห็ดกวดหาหยังบ่ฮู้ เขาบอกเห็ด ฉะนั้นเขาบ่เห็นเนาะพี่น้อง อืม เสร็จข่อยแล้วนี่ เสร็จข่อยเสร็จข่อยพี่น้อง หายามค่ำกับมานคือเก่าพี่น้อง มานเติบแล้วพี่น้องเอ้ยหายามค่ำ งานของเฮามื้อนี้พี่น้องก็ได้ส่ำนี้พี่น้องมาคนเดียว ถ้าเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องสำบายดี